อาตมาเองปลื้มใจมากเจ้าของโครงการ แต่ว่าที่สำเร็จนี้ได้เพราะท่านเจ้าคุณโสภณพัฒนคุณ แล้วให้หลังละสองแสนเนี่ยจริงๆไม่พอหรอกเงินสองแสนเดี๋ยวนี้มันนิดเดียว แต่เพราะเราได้อิฐบล็อก จากท่านเจ้าคุณโสภณพัฒนคุณวัดพุน้อยทุกหลัง ทั้งสามสิบสามอำเภอท่านจัดส่งให้ถึงที่ โอ้โหนี่เป็นน้ำใจอันประเสริฐของท่าน ยังนึกนอนนึกว่าเอ๊ะอาตมานี่เลือกคนไม่ผิดแฮะ ไปหลอกให้ท่านลาออกจากเจ้าคณะอำเภอหนองม่วง <laughs> ให้มาเป็นที่ปรึกษาภาคและใช้งานท่านซะ สำเร็จหมดเลยทั้งสามสิบสามอำเภอน่าปลื้มใจเวลาไปมอบบ้านแต่ละหลังเนี่ยแหมอาตมาเองก็กลั้นความรู้สึก ตื้นตันนะ โยมที่ได้รับมอบมอบแต่ละหลังน้ำตาไหล เขาไม่นึกว่าไม่ฝันว่าในชีวิตนี้